วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังด้านหน้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทรงบาทพระสงฆ์ร่วมกับคณะผู้บริหาร คณาจารย์ แพทย์ พยาบาล บุคลากรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และประชาชนทั่วไป เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยดำเนินกิจการทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ดูแลประชาชนชาวไทยมานานครบ หนึ่งร้อยแปด ปี โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญ และพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณบดีคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปฏิทินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นพระราชทานพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่บุคลากรของสภากาชาดไทยเพื่อความเป็นสิริมงคล
ขอให้ปีใหม่นี้ ทำให้ทุกๆท่าน ที่ที่นี้ ก็ให้มีความสุขทั้งกายและใจ ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ปรารถนา แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็แข็งแรงทั้งกายและใจที่จะทำอะไรได้ตามความต้องการ ทั้งท่านและครอบครัวให้ความเจริญแบบยั่งยืนถึงปีใหม่จะมีพรใหม่แต่ก็พรเก่าก็ใช้ได้เรื่อยๆก็ให้ทุกอย่างที่ ดีๆไอ้สิ่งที่ไม่ดีอย่าไปคิดถึง ก็ให้ ร่าเริงแจ่มใส ทุกๆท่าน
ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารอานันทมหิดลทรงปลูกต้นชมพูพันทิพย์ เสร็จแล้วได้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของสำนักบริหารวิชาการสุขภาพโลกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำนักบริหารวิชาการสุขภาพโลกหรือ School of Global Health มีเป้าหมายในการขับเคลื่อนการบริหารหลักสูตรนานาชาติเพื่อยกระดับหลักสูตรบัณฑิตศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตมุ่งผลิตบัณฑิตรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะและศักยภาพสูง ตอบสนองความต้องการของสังคมในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลสุขภาวะทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังสร้างระบบและเครือข่ายทำวิจัยร่วมกับนักวิจัยจากทุกภูมิภาคของโลกเพื่อตอบโจทย์ที่ท้าทายด้าน Global Health หรือสุขภาพโลกรวมทั้งความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพ โอกาสนี้ทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์พระราชทานเพื่อความเป็นสิริมงคล ปัจจุบันสำนักบริหารวิชาการสุขภาพโลกจัดหลักสูตรนานาชาติระดับบัณฑิตศึกษาในหลายสาขาได้แก่หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตมีสาขาที่น่าสนใจเช่นสาขาวิชาเวชศาสตร์คลินิกสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาขาวิชาการพัฒนาสุขภาพ หลักสูตรวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตมีสาขาที่น่าสนใจเช่นสาขาวิชาเวชศาสตร์คลินิกสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาขาวิชาชีวเวชศาสตร์และชีวเทคโนโลยีเป็นต้น เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการบริหาร มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบออนไลน์ ที่ประชุมมีระเบียบวาระต่างๆอาทิรับรองรายงานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานกิจการของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานการเงินและงบดุลของมูลนิธิรายงานการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานการดำเนินงานของอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรืออุทยานลสองจังหวัดสมุทรสงคราม รายงานการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์เรือนไทยทั้งสองหลังในอุทยานรายงานการปรับปรุงซ่อมแซมและก่อสร้างในอุทยานและรายงานการจัดงานเทศมหาชาติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย